สวัสดีตอนเช้าสายๆค่ะ เปิดม่านเปิดหน้าต่าง รับแสงแดดจัดที่รับที่นอน ไปตรงบริเวณโซฟาเมื่อคืนนั่งจนดึกเลยก็มาเปิดประตูเปิดม่านตรงนี้จ้ะ เปิดปุ๊บทักทายหมาตัวหนึ่งวิ่งมาไปไปไปยังไม่ขี่อยู่นี่ แล้วก็เปิดม่านฝั่งนี้ค่ะ จัดหมอน ไปห้องครัว เปิดประตูหลังบ้าน โอ้บ่มีไผมา กลับมาเช็คความเรียบร้อย วันนี้สะอาดไหม ถ้าสะอาดก็ไม่ทำความสะอาด ทุกอย่างก็อยู่เข้าที่เข้าทาง โอ้แวะชมปลอกหมอนลายคริสต์มาสจ้า ราคาหลักสิบ ห้องครัวค่ะ เช็ดจาน เช็ดถ้วย เปิดหน้าต่าง ทำความสะอาด ซักผ้า กวาดบ้านสักหน่อย วันนี้ไม่ได้ถูเลยก็ถือว่าโอเคอยู่ สะอาดดีอยู่ ห้องครัวประมาณนี้ค่ะ วันนี้ไม่ค่อยมีแสงแดดเท่าไหร่ หลังบ้านก็จะเป็นเย็นๆนิดนึง บรรยากาศของธรรมชาติให้ความรู้สึกสงบร่มรื่นสดชื่น ช่วยเยียวยาจิตใจผ่อนคลาย มองเห็นเหลืองๆจากไกลๆก็เป็นกล้วยน้ำว้านะคะ พี่เอามาให้แล้วก็ป้าเอามาให้ สุกกำลังพอดีเลย ทำของหวานหรือว่าจะแปรรูปตากก็น่าจะดี กล้วยนี้มีประโยชน์มากมายเลยนะคะ ทั้งช่วยในเรื่องของการขับถ่าย บรรเทาอาการท้องผูกท้องเสีย ลดความเครียด ป้องกันตะคริว บำรุงสมองและสายตา สร้างเม็ดเลือดแดงให้พลังงาน และดีต่อหัวใจกระเพาะอาหาร แต่ต้องกินในปริมาณที่เหมาะสม รอบๆตัวเราเต็มไปด้วยอาหารที่มีประโยชน์เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพืชผักสวนครัวที่แม่ปลูก มีหลากหลายทั้งผักบุ้งต้นหอมต้นกระเทียม ผักกาดผักสลัดมีหลายอย่างเลยค่ะ ส่วนนี้ก็บ่อปลาของเราค่ะ เดินไปทิ้งขยะหน้าบ้าน พาไปชมสวนข้างๆค่ะ ปลูกผลไม้หลายอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นต้นมะพร้าว มัลเบอร์รี่ ต้นน้อยหน่าฝรั่ง และยังมีต้นมะนาวเลมอนด้วยค่ะ แล้วก็มะนาวไร้เมล็ด มีข่าตะไคร้ใบมะกรูด แทบจะมีพืชผักครบทุกชนิดแล้วค่ะ เพราะว่าแม่หามาปลูกเรื่อยๆ ก็เตรียมดินไว้รอปลูกถั่วปลูกข้าวโพด ส่วนเรากลับเข้าไปในบ้านขออนุญาตไปอาบน้ำก่อนค่ะ